อืม
Och jag blir pet att äta.
อ๋อแอตาเป็นเครียดใช่ไหม
Ja.
อืม เฮ็ดพากันเฮ็ดแล้วแล้วก็พากันกินว่าที่นี่นะ
Varsågod.
พี่พุ่มมันบ่อยู่ค่ะมื้อนี้พี่พุ่มอยู่บ้านพ่อเพราะว่า
Mamma, mamma, är det så bra på någonting annat än att vara en kock?
Varsågod.
เดี๋ยวคือบ้านมันหมดแล้ว
Varsågod.
หมดแล้ว อยากกินแต่หยุดกูปะเหมือนของหมาม่าสิก็ให้แม่กินด้วยสิสตรอเบอรี่ก็ให้แม่กินด้วยสักลูกหนึ่งสิพวกตัวเองได้ไปคนละสองลูกแล้วไม่ใช่เหรอ
Ja. Nej.
ยังไม่ญาติของมูจังไหนเอามาเปลี่ยนของเขาเฮ็ดหยัง
Men jag gillar inte rotfrukt. Pappa, jag gillar inte rotfrukt.
มาเปลี่ยนเอาของอ้ายออกไปเฮ็ดหยัง
Mhm.
Jag gillar inte rotfrukt. Men! Jag gillar inte rotfrukt.
Äh.
Gå bort, jag vill inte ha din mat.
อืมเอาสองจานเลยว่ะที่นี่
Båda vi gillar bara det här chokladkexet. Det var goda.
อืม
Det var godast allting. Och jordgubbarna också.
อืมไอ้ปั๊บสู้ตายครับงานนี้ อร่อยไหมปั๊บ
Mm.
อือได้ไงล่ะครับสิ
กับครับ
ครับสิ
กับกับกับครับ
Äh.
มาครับ
ไปเอาน้ำให้น้องสิเพชร ไปกินกินคนละชิ้นใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ
Och
Mitt å! Min stortå. Mamma, jag fick ont i min stortå.
อันตั้งใจกินดีๆในเหียนของเจ้าของยังย่างอย่าเอาของอันของเอาของแล้วก็เอาของอายไปกินนำ
Jag vet lika vad det här.
เอาแว่นมันเอาลุดเค้งดังเอาขึ้นไปแน่แว่นนั่นน่ะ
Ja.